วันนี้ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าอันนี้คือเป็นงานที่ผมได้ไปนั่งล่องเรือใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ผมยังไม่เคยเลยอะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยล่องเรือเลยเหรอโอเออ
ใช่ไม่แบบถ้าเจ้าพระยาแล้วแบบดินเนอร์อย่างเงี้ยไม่เคยเลย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะกับการที่ได้มาร่วมงานกับทางช้าง
ดีใจมากๆครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทางช้างมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมตั้งแต่ตอนที่ให้ผมไปสนามบุรีรัมย์แล้วใช่ครับผม
อ่า อ๋อพูดถึงสนามบุรีรัมย์ก็ตอนนี้เริ่มมาแข่งเริ่มแข่งรถ
ยังไม่เชิงครับ ยังไม่เชิง
อ่าฮะ อ่าทำไมเรามีความสนใจในเรื่องกีฬาแบบนี้อ่ะโอ้กีฬาความเร็ว
คือ ผมอะหลังจากที่ผมไปกระโดดร่มมา ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำอะไรที่
อ่า
ที่ผมเคยกลัว
อ่า
ให้มันกล้ากล้าก้าวข้ามผ่านไปได้ เพราะว่าตอนตอนนั้นตอนนั้นคือ
อ่าฮะ
ผมก็ไม่กล้าโดดร่มเพราะมีความกลัวความสูงไงพอมันกล้าทำแล้วแบบเฮ้ยมอไซค์อะเราไม่เอาเลยอะแต่พอแบบเราได้โดดร่มมาแล้วเราแค่รู้สึกว่า
อ่า
อืม
อืม
สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าลองทำดูเลย
อ่า พอไปไปทัชใจตรงไหนรู้ว่าพอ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 ผ่านตรงนั้นเราก็มีความกล้ามากขึ้นในการที่จะจะจะทดลอง
ใช่ แล้วก็สิ่งที่ touch ใจกว่าที่ทำให้ตอนแรกคือแค่อยากขี่บิ๊กไบค์
อ่า
แต่สิ่งที่ทำให้ touch ใจชัด
อ่า
<laughs> สิ่งที่ทำให้ touch ใจกว่าคือตอนที่ไปสนามอะครับ แล้วเจอน้องอายุประมาณสิบขวบ แล้วเขาก็เทเข่าลงพื้นได้
อืม เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องโหดมากเลยอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่เราจะแบบ
เออ
เฮ้ยเราต้องทำได้อะไร
เออแต่มันก็มันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งกีฬาแข่งรถเดี๋ยวนี้คนก็จะมานิยมกันมาแข่งความเร็วกันมากขึ้นเลยครับ
ใช่ครับเป็นนิด ใช่ครับก็อย่างล่าสุดก็คนไทยก็ได้
อ่า
MotoGP ขึ้นโพเดียม
อ่าแสดงว่าเราก็ติดตามอยู่
ที่บุรีรัมย์ ใช่ครับ ได้ครับ
แสดงว่าเราก็ติดตามอยู่กีฬาแข่งรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่า
เออจุดเริ่มต้นก็คือไม่มีอะไรเลยครับ เลื่อน ไอ จี แล้วก็เห็น Reels อันนึงที่เป็นคนใส่ชุดดำขี่รถสีดำเท่ๆ
เออ
อยากถ่ายวิดีโอแค่นั้นเลย
เออ ก็เลยซื้อมอเตอร์ไซค์เลย
จุดเริ่มต้นแค่นั้นเลยครับ
แสดงว่าคิดไม่นาน
คิดใช่ครับ คิดไม่นานตอนนั้นน่ะ
เออ
ตอนนั้นน่ะคือถ่าย Wednesday Club
อ่า
เออ
กับพี่นานิ
จ้ะ
อ่า
ขอพูดชื่อเลย
เออ
<laughs> แล้วพี่นานิตอนที่เล่น เอฟ โฟร์ แกก็เป็นแบบเหมือน character เป็นมอไซค์
อ่า
แล้วเขาก็เหมือนเขาชอบด้านนี้ เขาก็เลยเหมือนว่าเออให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่องราคงราคาเราหนักใจบ้างไหมตอนนั้น
ก็จริง ๆ ถามว่าถ้าถ้าเป็นสิ่งที่เรารักเราก็สู้นะ
อ่าก็คือแบบว่าพร้อม
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ไม่ได้หนักมากขนาดแบบเวอร์ครับผม
อ่าราคาไม่เวอร์
ไม่เวอร์ครับไม่เวอร์ครับ
จริงได้ทดลองเอาลงสนามบ้างยังเอา
ลงไปแล้วครับ
เออเป็นไงฮะ
ดีครับ
เออ
แบบว่าคู่ฟิลนะเออ
<laughs> ลงไปแล้วครับใช่ใช่อ่ะถ้าเอาตรงๆเลยล่าสุดก็เพิ่งลงข้างทางไป
เออแต่เอาจริงเหรอเออเรากลัวไหมเราเราเราเป็นนักแสดง
ใช่จริง คือเรามี safety เราใส่ safety ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
เอออ่า
แต่ว่าเราไม่เป็นอะไร
อ่า เออ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารถก็แฮนด์หัก
เออ
หรอ
ใช่มีคนถามอยู่ทำไมแฮนด์หักครับ
เหรอ เออ
พอพอ test แล้วอยากปรับตรงไหนไหมล่ะอยากแต่งปรับ
ลงข้างทางไป อะไรนะครับ มันต้องทำขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าอย่างอย่างแบบล่าสุดพอไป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 ลองขี่ในสนามมา
เออ เออเดี๋ยวอยาก อยู่
สายเบรกก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายถัก เพราะว่าอันเดิมมันกลัวจะใช้ไม่พออะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่
นี่แล้วที่บ้านห่วงไหมโอ้เอาจริงๆ
ห่วงห่วงมากๆแต่ว่าเหมือนเราอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
คือผมก็พยายามอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบ มาแบบขี่เร็วอะไรนะเราไปขี่ในสนามเรามี safety ครบแล้วก็เวลาบางที่ผมไปสนามมาผมเอาพ่อผมไปด้วยเลยนะ
อา อาใช่ เออ
ให้ป๊าป๊าไปดูเลย
เออ
แล้วก็นั่นแหละล้มโชว์
เออ <laughs>
ใช่ครับแต่แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรา
เออ
safety พร้อมแล้วมีสติเราก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
ครับ
หาโคช หาโคชมาสอนจริง ๆ จัง ๆเลยไหมแบบว่าเอาเป็นนักแข่ง
จริงๆครับ
เอานักแข่งเลย
ก็อย่างล่าสุดได้ไปเจอนักแข่งมา
อะฮะ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับพออายุเท่ากันก็คุยกันเป็นเพื่อนได้แล้วก็นั่นแหละเขาก็โค้ชโค้ชผมเต็มที่เลย
อา เออก็
จริงๆพอเล่นแบบนี้แล้วมันมีฝันแบบคิดถึงอยากจริงจังแบบว่าทีมชาติเอออะไรอย่าง
ยังเป็นเป็นนักเออ
ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่แต่ก็อยากอยากลองแข่งอยากลองเก็บประสบการณ์ดูว่าเอ้ยการที่เราไปอยู่ในสนามแข่งเป็นยังไง
งี้ไหม อ่า
feeling ของการที่เราจริงจังกับสายเนี้ยเป็นยังไงแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ
เออจริงจังเนาะเออ
ใช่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 ครับ
ตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้อยู่เขาเรียกรุ่นอะไรซีซีไหนยังไง
อัน
อ่าตอนนี้ครับ อาร์ หก อยู่ครับหกร้อยซีซีครับใช่ครับ
ความความรู้สึกของการที่แบบได้บิดได้อยู่ในสนามโอมันเป็นยังไง
มันฟินมากเลยครับพี่มันมีความสุขมากเลย
<laughs> มันเป็นยังไงอธิบายให้พวกพี่ฟังหน่อย
มันฟินมากเลยอ่ะมัน
ลมปะทะหน้ายังไง
มันไปกับความเร็วนะ
ใช่ มันมันเป็นความเร็วแต่คืออย่างน้อยๆผมจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเรา safety
อ่า
อืม
ไม่มีใครมาปาดไม่มีใครอ่ะมีแหละแบบคนที่ขับด้วยกันแต่ไม่มีอะไรที่แบบ
อา
คือทุกอย่างเราจะสามารถ control ได้ด้วยได้ด้วยสายตาเราด้วยสติเรา
ครับ
นึกออกไหมฮะใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า
เออ
feeling มันดีมากเลยครับ
อา
เออ
มันไม่เหมือนขับรถเลยนะจริงๆทำ
หลงไหลจริงๆแหละ
<laughs> เออทำไมเราเริ่มหลงใหลแล้วเริ่มหลงใหล
ไมคุณ
เออ
จริง ๆแล้ว
ใช่แล้วแฟนคลับบอกว่าเนี่ยโอมมาว่างๆเดี๋ยวแบบมีเวลามีรวมพลมาเล่าให้ฟังหน่อย
เออ
เออ
ที่ผมว่าเนี่ยนิทานก่อนนอนเลยอ่ะ
เออ
เออ
ใช่ครับ
แล้วเกิดแฟน
อันนี้โอแบบเออกะแบบไปแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีโอกาสครับผม ใช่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 อยากอยู่ครับ
อยากอยู่ใช่ปะ
อยากอยู่ เร็วๆนี้ก็คิดอยู่ครับ
อา อยาก อยากจะเป็นนักแข่งอีกท่านหนึ่งเหรอ?
เอ่อนิดนึงก็ได้ครับ
เป็นนักแข่งแล้วจะเป็นดาราอยู่ไหมจะจะเล่นละคร
<laughs> เออไป
อันอันอันนี้ขอเป็นงานหลัก
ไหม
แล้วตอนนี้โอแบ่งเวลายังไงคะในการแบบถ่ายงานแล้วก็แข่ง
ก็ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับเรื่องแบ่งเวลาก็เป็นปัญหาสำหรับผมประมาณหนึ่งเหมือนกันสมมติว่าวันนี้ผมทำงานแล้วพรุ่งนี้ผมว่างผมไปขี่รถนะ
อา
แล้วมันก็ยมมันก็เหนื่อยมันก็โทรม
อาเออ เออ
แล้วก็นั่นแหละก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะหาวิธีทำยังไงได้ให้หลับให้หลับเร็วขึ้นแล้วก็ทาครีมให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็
เออ
ตัวครับ
มันมันมัน balance ยากจริงๆครับ
อา
เพราะว่าพอพอเราหลงไหลไปอ่ะเราเหมือนเราทุ่มทุกอย่างลงไปกับมันเหมือนกันแต่เราไม่ทิ้งงานเราต้องมาทำงานตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อา
คือรับผิดชอบทั้งสองอย่าง
ใช่ครับผมแต่ก็ก็เป็นความท้าทายเราดีเพราะว่าจากที่เราแบบ เคยมีเวลาว่างชิลๆมันก็กลายเป็นว่าไม่ชิลละ
อา อา
เราต้องเอ่อ
เรามีเป้าหมายใหม่แล้ว
ใช่มีมีเป้าหมายใหม่แล้วเราต้องเหมือน active ขึ้น ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขับขี่ปลอดภัยนะ
อุ้ยขอบคุณมาก